จอดที่เดิม โอเค เดี๋ยวเราลงไปหาหอยกันก่อนนะครับ ดับเครื่อง น้ำก่อน ไม่ได้น้ำ ขาดเสบียงไม่ได้อันตราย ตอนนี้ผมเดินขับรถมาจาก หาหอยที่ริมชายหาดแล้วก็เดี๋ยวลงไป ที่โตนนะครับที่เมื่อวานนะครับที่เมื่อวานเรามา วางกัดพอดีเจอหอยครับ ท่านผู้ชมเจอหอย เดี๋ยวนี้จะลงไปหาดูนะครับเผื่อจะได้เพิ่มเติมเอาไป ปนกับของเมื่อวานครับท่านผู้ชมโอเคไป จากที่จอดรถ เดินไป บุกป่าไปก็ประมาณจาก800 เมตรครับ800 เมตรกว่าจะถึง คลองที่โขดหินที่โตนครับท่านผู้ชม นะครับต้อง ลุยน้ำ ลุยป่า บุกป่าไปเลยนะครับท่านผู้ชม ป่าแห่งนี้เป็นป่าธรรมชาติเป็นป่าโกงกางครับ ป่าโกงกางหอยกันจะเยอะ พอหาได้ครับหอยกันทั้งปูดำ ช่วงนี้น้ำ หกค่ำ สามารถหาหอยกันได้ แต่ปูไม่ ตกไม่ได้เพราะว่าน้ำขึ้นน้อยแล้วครับ โอ้ ธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ ธรรมชาติสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนู่นโอ้โห นี่ครับบรรยากาศ สุดฟินเลยครับน้ำกำลังลงพอดีเลยครับเดี๋ยวจะลงไปหาหอยจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม โอ้เมื่อวานก็เรามาเนี่ยเรามาวางกัดกันจุดนี้ครับท่านผู้ชมมาวางกัด โอ้โหกับไตหลนครับเมื่อวานได้พอกับข้าวแต่เมื่อวานก็เดินเจอหอยครับก็วันนี้ มาเดินหาหอยดูนะครับท่านผู้ชม แบบธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศแบบ สุดฟินเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศแบบ ได้อารมณ์เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ น้ำกำลังลงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรา จะมีเวลาหาหอย นะครับเดี๋ยวจะ ข้ามไปฝั่งนู้นครับน้ำกำลังเยอะนะครับท่านผู้ชม น้ำกำลังเยอะ แต่สามารถข้ามได้นะครับ นี่ที่จุด ดักกุ้งนะครับอยู่จุดนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นน้ำจะเชี่ยวหน่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า น้ำจะเชี่ยวหน่อย ก็โอเคไม่เป็นไร เราไปได้ พื้นที่นี้ ผมชอบมากครับท่านผู้ชม ได้ชมบรรยากาศนะครับ จุดที่โขดหินที่ดักกุ้งครับตอนกลางคืนช่วงนี้ก็จะช่วงดักกุ้งดักได้เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวว่างๆจะมาดับก้อนหินนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอันนี้จะเป็นของชายของพ่อผมสมัยก่อนนะครับเขามา ดักไว้ครับท่านผู้ชม มาดักหินไว้ ของลุงผมที่เคยเป็น ผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนนะครับ โอ้ย นี่ใช่ไหมหอย หอยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ก้อนหินโอ้โห นึกว่าหอยครับ FC ท่านผู้ชม เดี๋ยว วันนี้เรามีเวลาครับพอมีเวลาเดิน หาหอย ชมธรรมชาติครับท่านผู้ชมนี่ ธรรมชาติแบบ โอ้โห สุดฟินสุดฟินสุดฟินเลยครับนี่ เสียงนก เสียงกา เสียงนกปังกา แบบได้อารมณ์เลยนะครับ เสียงริงไรนู่นนะครับ เจอแล้วหอย นู่นเจอแล้ว เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่หอยแคลงยักษ์เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โหเสียงริงไรนะครับ นี่ ปากโกงกาง อันนี้หอย สามารถเจาะได้ครับ นี่ ได้หอยแคลงแล้วนะครับเสียงดังปั้งเลย บรรยากาศ ได้อารมณ์ครับ โอ้ลูกเจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ เจออีกแล้ว วันนี้หมานเลยนะครับหมานแล้ว นี่ครับ หอยพวกนี้สามารถเจาะได้เลยนะครับ เจาะได้ โอ้ยใช่ไหม เปลือก นี่นอนตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่โอ้โห นี่ครับ FC โอ้โหนี่หอยแครง ลิงยักษ์กับท่านผู้ชม มันอยู่ที่โขดหินนะครับ วันนี้ผมมีเวลาได้หาครับเพราะว่า น้ำ5 ค่ำ 6 ค่ำครับโอ้โหนี่เจออีกแล้วครับท่านผู้ชม ตัวแบบเข้มๆเลยนะครับตัวแบบสีไม่ไหม้เลยนะครับ สุดยอดเลยครับวันนี้กับท่านผู้ชม ดี เดี๋ยวเดินไปที่บนโขดหิน เจออีกแล้ว เจออีกแล้วนี่ โอ้นี่ครับ ตัวนึง มาเลยนะครับท่านผู้ชมนี่3ตัวโอ้โห สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยนี่ โอ้ ปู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  ครับก็เดินมาถึงที่ จุดที่เราวางกัดเมื่อวานครับก็จุดนี้เป็นวงแรกเมื่อวานครับท่านผู้ชม วันวงแรกก็ได้ปลากระบอก น้ำยังลงไม่หมดนะครับท่านผู้ชมโอ้นี่ เจอ แต่ว่าพอดู มองเห็นนะครับท่านผู้ชมมองเห็นน้ำใสๆมองเห็นครับ น้ำห้าวค่ำเนี่ยมันจะลงไม่หมดนะครับท่านผู้ชม สักพักก็จะขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชม พอเป็นช่วงน้ำตาย หอยเล่นครับท่านผู้ชม เอาล้างดูโอ้โหนี่ครับ โอ้โหหอยตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมวิธีเดี๋ยวต้องเอาก้อนหินครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว วิธี ล้างก่อนครับเจอหอยแล้วต้องเอาให้ได้นะครับนี่ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่ได้แล้วนะครับ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชมนี่ ล้างน้ำก่อน นี่ครับโอ้โห สุดยอดนี่ อร่อยเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม อยู่ที่โขดหินครับ ขวาเดียวครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดู โอ้ ขวาเดียวสุดยอดนี่ครับฝีมือวันนี้ ได้ทานอร่อยครับท่านผู้ชม แต่แบบสดๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ น้ำมาด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ได้ทานหอยยักษ์นะครับโอ้โหนานไม่เคยเจอครับหอยยักษ์ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหเหงื่อแตกเลยนะครับท่านโอเคเดี๋ยวเราจะไป หาหอยกันต่อนะครับก็ตอนนี้ได้ประมาณพอประมาณครับได้ 7-8 ตัวเดี๋ยวเอาไป ปนกับของเมื่อวานครับท่านผู้ชม โอเคเราไปกันต่อไป ตอนนี้อยู่ที่โตนครับท่านผู้ชมที่โตนที่หาหอยเมื่อวานที่มาวางกับเมื่อวานครับท่านผู้ชม โตนนี้แบบธรรมชาติเลยนะครับใครที่ FC ท่านใดที่ อยากมานะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพามาแคมปิ้ง มาหาหอยมาแคมปิ้งที่จุดนี้นะครับท่านผู้ชมมาหุงข้าวกันนะครับ FC ท่านใดที่ต้องการแบบธรรมชาตินะครับมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเดินหาหอยจุดนี้ต่อนะครับท่านผู้ชมโอเคไป โอ้โห นี่ เจอหอยแคลงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม อัลฮัมดุลิลละห์เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ได้เวลากลับแล้วครับ รอ เกือบ9 โมงกว่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาล้างหอยจุดนี้ก่อนครับท่านผู้ชม จะมาล้างหอย
นะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ได้พอประมาณครับท่านผู้ชมนี่หอยแครง ครบมาเลยนะครับ หอยแครงหอยหวานนี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็โอเคนะครับเดี๋ยวได้เดินทางกลับนะครับ
ก็ตอนนี้ ได้เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเจออีกตัวนึงครับ โอ้เจออีกตัวนึง นี่ตัวใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวใหญ่ด้วยนะครับโอ้โห ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม ถูกใจโอ้โหนี่อีกตัวนึง โอ้โห นี่ โอ้ยไม่ได้ ต้องหาเพิ่มนะครับท่านผู้ชมเจอตัวใหญ่จุดนี้ควรจะขึ้น มีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหาเพิ่มหาเพิ่มหาเพิ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม เพื่อ มีกำลังใจได้ทำคลิปให้กับ FC ได้ชมกันต่อๆไปนะครับ ใครชอบกดไลค์นะครับ โอ้โห หอยพวกนี้มีตัวครับท่านผู้ชมตกลงต้องเดินหาเรื่อยๆต่อ คิดว่าจะกลับแต่ว่า กลับไม่ลงครับพอเจอหอยตัวใหญ่ ต้องเดินหาอีกรอบนะครับท่านผู้ชมหาอีกรอบหนึ่งไม่รีบนะครับไม่รีบ รอบมีเวลายังเยอะเพราะน้ำยัง ลงไม่หมดนะครับท่านพอน้ำลงเรื่อยๆหอยจะขึ้นนะครับท่านผู้ชมหอยจะขึ้น หินก็จะล่อนะครับท่านผู้ชม หินจะล่อจะมอง หอยเจอนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ เจอทางขึ้นนะครับ ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับที่จอดรถ โอเค ได้เดินทางกลับ เดี๋ยวเอาไป ปนกับของเมื่อวานครับโอเคอยู่จุดไหนแล้วไม่รู้ เอาละ โอ้ย ตกไปอีกโอ้โห กี่ตัวนะ พอได้วันนี้ เดี๋ยวเอาไป กับของเมื่อวานก็มาปนกันนะครับก็พอได้สักมื้อครับท่านผู้ชมนี่เอามาต้มตะไคร้นะครับท่านผู้ชมนี่ต้มตะไคร้สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค